เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มาตอบคำถามต่อเนื่องเลยก็คือ เวลาที่ถนนมีการแบ่งเลนเกิดขึ้น ที่จะต้องแยกไปซ้าย แยกไปขวา เราจะมีจุดสังเกตที่ตรงไหน อย่างเช่นภาพนี้เรามาหยุดจุดนี้นะคะ เป็นภาพที่มีป้ายขึ้นมาว่า เลนซ้ายสุด มันจะแบ่งกับเลนขวาสุด เพราะว่ามีเส้นประตรงกลางนะคะ แปลว่าจะมีการแบ่งทิศทางเกิดขึ้น ถ้าคุณจะไปทางซ้าย คุณก็จะต้องอยู่ทางซ้าย ถ้าคุณจะเข้าเมืองตรงไป คุณก็จะต้องอยู่เลนขวามือ ดูที่ป้ายว่ามีลูกศรสีดำกี่อัน หนึ่ง สอง สาม แปลว่ามีถนนสามเลน และตรงไหนไปทิศทางไหน เราก็อ่านลายพื้นถนนได้เลย ถ้าคุณอยู่สองอันซ้ายมือเนี่ย คุณจะไปทิศทางนี้ ถ้าคุณอยู่ขวามือ คุณจะไปทิศทางนี้ นึกภาพออกนะคะ โอเค เดี๋ยวผึ้งจะลองขับให้ดูหนึ่งรอบ แล้วก็เพื่อนๆลองดูการแบ่งถนนที่จะเกิดขึ้น ข้อจุดระวังก็คือเส้นทึบคุณห้ามข้ามเด็ดขาด ถ้าเส้นประคุณยังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ แต่ห้ามตัดหน้าคนอื่น ในกรณีตัวอย่างนี้ ผึ้งจะต้องตรงไปในตัวเมืองนะคะ ไม่เข้าทางด่วนแล้วไม่ออกถนนบุนเดสตราสะ ผึ้งก็จะต้องเปลี่ยนทิศทางไปทางขวา บนถนนตอนนี้เราจะมีเส้นประ มีลักษณะคือสองประเภทใหญ่ๆ เส้นประที่เป็นขีดเล็กๆ อันนี้คือการแบ่งเลนธรรมดา แล้วก็เส้นประที่เป็นขีดใหญ่ๆ อันนี้คือการแบ่งถนนอย่างชัดเจนนะคะ แบ่งเลนและแบ่งถนนเลยเนาะ โอเค เราก็จะเปลี่ยนไปทางขวา แปลว่าเราจะเข้าเมืองต่อไป แล้วมาดูการสิ้นสุดของถนนเห็นไหม ข้างหน้ามันก็จะมีแบบการแบ่งเกิดขึ้น ใครไปซ้ายและใครไปขวา อันนี้คือตัวอย่างการขับนะคะ